โอเคครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กันในเกม PES 2021 Mobile เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาตามล่าเขาเรียกว่าไง iconic moment ญี่ปุ่นกันนะครับ เป็นทางหน้าของใครนะคูโบะ คูโบะคูโบะก็มา10ครั้งของเราจะมาหรือเปล่าคูโบะคูโบะ โอ้โหเมื่อกี้เหมือนมันแวบๆป่ะ ซากาโนะ หนึ่งครั้งผ่านไป200ทองแล้วทุกคนยังไม่มา ก็เหลือเวลาอีก1วัน18ชั่วโมงนะทุกคน มา ขอเป็นไอคอนแล้วก็ขอเป็นบอลดำด้วย มี player ในแพ็คทั้งหมด100ตัวนะทุกคน แพ็คมันเยอะเกิน โอ้ย ทุกคนก็ต่อจากคลิปลิเวอร์พูลนะที่เราเปิดไป300ทองไม่ได้แล้วใช่ไหมก็พอผม login ครบมาได้100ทองอ่ะผมกดเปิดต่อเว้ยผมได้ต่อเลสเฉยเลย แบบงงอ่ะแบบ เฮ้ย โอ้โหบอลดำได้ป่ะเพื่อน คูโบะคูโบะช่วงนี้ก็ดวงโคตรดีเลยอะบอลดำมา โอ้โหสั่งได้อย่างใจจริงๆโอ้เจ็บน้อยด้วย โอเคมันออกง่ายว่ะทุกคน อย่างเท่อย่างเท่ โอเคได้คูโบะแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูตอเลสของเราก่อนทุกคน นี่นะทุกคนนี่ตอเลสนี่เพิ่งเปิดได้เลย ที่ได้มาจากทองฟรี100ทองเนี่ยโอ้โหโคตรโชคดีอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I'm falling. Tell me why I'm falling.